เปิดลับฮามาสลับลวงพรางใช้จรวดปลอมล่อไอรอนโดมกองทัพมดตลบหลังควบจักรยานยนต์พารามอเตอร์เจาะเข้าอิสราเอลจากที่ปาเลสไตน์และอิสราเอลขัดแย้งกันมานานเกิดการปะทะกันตลอดมาล่าสุดก็สร้างความตื่นตะลึงและวิตกกับชาวโลกว่าจะบานปลายไปสู่ศึกใหญ่หรือไม่ขณะเดียวกันก็มีเบื้องหลังการจู่โจมของนักรบฮามาสในครั้งนี้อย่างน่าติดตามด้วยเช่นกันทั้งนี้มีความคืบหน้าในการบุกทะลวงบริเวณฉนวนกาซาที่ Blockdit World Update ได้มีการออกมานำเสนอเป็นรายงานไว้ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างน่าสนใจว่าจากกรณีนักรบฮามาสกองกำลังทหารกึ่งพลเรือนชาวปาเลสไตน์ที่เป็นคู่ขัดแย้งกับอิสราเอลเกี่ยวกับการแย่งชิงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาและดินแดนที่อยู่อาศัยมานานเป็นศตวรรษตั้งแต่ยังไม่ได้มีการก่อตั้งเป็นรัฐพวกเขาได้มีการนำกำลังบุกจู่โจมจากพื้นที่ฉนวนกาซาของชาวปาเลสไตน์เจาะผ่านรั้วอันแข็งแรงเข้าสู่ชายแดนทางตอนใต้ของอิสราเอลปฏิบัติการพร้อมกับนักรบเฮชบุลเลาะห์เลบานอนโจมตีชายแดนทางเหนือของอิสราเอลสร้างความตื่นตะลึงให้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาและทั้งโลกเป็นอย่างมากเพราะในรอบหลายปีกองทัพฮามาสไม่เคยทำแบบนี้ได้และไม่เคยสร้างความสูญเสียให้กองทัพอิสราเอลได้มากมายขนาดนี้มาก่อนไขปริศนาความลับนี้เริ่มขึ้นจากการจู่โจมที่เริ่มต้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 เวลา 6:30 น.เช้าตรู่นักรบฮามาสปาเลสไตน์วางแผนการอย่างแยบยลซับซ้อนลับลวงพรางอย่างมากเปิดฉากครั้งใหญ่เบี่ยงเบนความสนใจกองทัพอิสราเอลด้วยการระดมยิงจรวดจริงและจรวดปลอมอย่างหนักเป็นจำนวนมากราว 3,500 ถึง 5,000 ลูกจากเครื่องยิงหลายเครื่องตลอดแนวชายแดนอิสราเอลไปยังภาคใต้และภาคกลางทำให้เกินกำลังของระบบป้องกันภัยทางอากาศไอรอนโดมที่จำแนกจรวดจริงและปลอมส่งผลให้ฝนเหล็กห่าใหญ่รอดหลุดพ้นไปตกในพื้นที่กรุงเทลอาวีฟเมืองเทคโนโลยีและอีกหลายเมืองโดยรอบจรวดพุ่งตกไปใส่อาคารตึกสูงถนนรถยนต์โรงงานตึกใดที่โดนจังๆถึงกับถล่มลงมาสร้างความตกตะลึงสับสนอลหม่านให้กับฝ่ายอิสราเอลในช่วงชุลมุนนั้นนักรบส่วนหนึ่งได้มีการใช้รถเครื่องจักรหรือแล้วก็ทำลายรั้วกั้นชายแดนออกเกิดเป็นช่องโหว่พรุนไปตลอดแนวพรมแดนหน่วยรบพิเศษฮามาสชั้นยอดที่ฝึกมาเป็นอย่างดีได้มีการใช้ขบวนรถมอเตอร์ไซค์และเครื่องพารามอเตอร์บินข้ามชายแดนเหมือนกองทัพมดกองกำลังแต่ละชุดมีไม่มากแต่ละชุดเราไม่เกิน10คนแต่มีการซอยออกบุกจู่โจมจากหลายจุดช่องโหว่จึงสามารถข้ามพรมแดนได้หลายแห่งในคราวเดียวกัน บางชุดโจมตีเบี่ยงเบนความสนใจจากชายทะเลอีกด้วยส่วนนักรบที่ใช้เครื่องพารามอเตอร์ก็บินร่อนทางอากาศไปลงจอดหลายจุดในดินแดนอิสราเอลแต่การโจมตีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเกิดขึ้นที่ด่านฐานทัพจุดตรวจของอิสราเอล2แห่งบริเวณชายแดนติดกับฉนวนกาซาคือฐานทัพเอแรนและเคเรมชารอมที่นี่สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพอิสราเอลอย่างมากเพราะนักรบฮามาสไม่ได้ใช้ยานพาหนะรถเกราะใดๆแต่ใช้ใจล้วนๆวิ่งกรูเข้าโจมตีดื้อๆเลยพวกเขาสามารถจู่โจมบุกยึดฐานทัพได้ในพริบตายึดรถถังรถหุ้มเกราะได้เป็นจำนวนมากบางส่วนถูกทำลายบางส่วนก็นำไปใช้งานเป็นยานพาหนะบุกพื้นที่อื่นๆในเมืองตลอดแนวชายแดนฮามาสโจมตีสนามบินสะพัดสายลับสหรัฐเสียชีวิต 4 อเมริกาชาติยุโรประงับสายการบินเร่งอพยพพลเรือนพ้นอิสราเอลจากที่มีรายงานเบื้องต้นหลังจากการบุกโจมตีของกลุ่มนักรบฮามาสที่ปฏิบัติการได้ผลในรอบหลายปีสร้างความตื่นตะลึงให้กับสหรัฐและอิสราเอลนั่นเองที่ทำให้ต้องพิจารณาถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศยานของทั้งสองฝ่ายทั้งนี้เหตุการณ์ได้ดำเนินมาถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ซึ่งถูกเผยแพร่โดย Blockdit World Update ที่ได้มีการโพสต์ข้อความระบุไว้ว่าปัญหาอีกอย่างคือกองทัพอิสราเอลมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลน้อยมากมีแต่ไอรอนโดมพิสัยใกล้คือในกรุงเทลอาวีฟ 3 ชุดกรุงเยรูซาเล็ม 1 ชุดและเนติวอตทางใต้ 1 ชุดที่สำคัญมี 7 ชุดพังไปแล้วหรือหมดลูกจรวดขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยานนักรบฮามาสรู้ดีจึงระดมยิงขีปนาวุธและโดรนมุ่งไปยังเป้าหมายที่สำคัญเหล่านี้และคือคำอธิบายว่าทำไมเมืองแอชเคโลแอชดัสและสเดรอสจึงไม่มีระบบลูกจรวดอิสราเอลพุ่งขึ้นไปสกัดได้เลยขณะนี้กองทัพอิสราเอลจึงไม่ได้สนับสนุนลูกขีปนาวุธไอรอนโดมให้กับ3เมืองชายแดนนี้แต่ให้เฉพาะหน่วยทหารในตัวเมืองชั้นในเท่านั้นล่าสุดฮามาสได้มีการยิงจรวดถล่มสนามบินเบนกูเรียนของอิสราเอลและพวกเขายังคอยดักซุ่มโจมตีขบวนรถขนอาวุธยานเกราะของกองทัพอิสราเอลจนพังยับเยินขัดขวางไม่ให้ส่งไปแนวหน้าโดยง่ายมีรายงานว่ามีสายลับชาวอเมริกันอย่างน้อย4รายกลับบ้านเก่าและถูกฮามาสจับเป็นเชลยเอาไปล่อเป้าให้อิสราเอลทิ้งระเบิดใส่ในฉนวนกาซาทำให้มีพลเมืองประเทศที่ประณามฮามาสกลับบ้านเก่าจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆทางการสหรัฐและแคนาดาจึงขนลุกตั้งรู้ว่าอิสราเอลอาจควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศไม่ง่ายเสียแล้วจึงสั่งระดมสายการบินพลเรือนสหรัฐแล้วเร่งอพยพพลเมืองออกนอกประเทศอย่างเร่งด่วนพร้อมกับโปแลนด์โปรตุเกสและยุโรปอีกหลายประเทศก่อนที่นักรบฮามาสจะโจมตีจรวดขี่รัวใส่สนามบินมากกว่านี้หรืออาจจะเข้าถึงและยึดสนามบินได้เหมือนครายึดฐานทัพใกล้ชายแดนการเกิดสงครามใหญ่ในอิสราเอลคราวนี้นักรบฮามาสอาจด้อยกว่าด้านอาวุธแต่เหนือกว่าด้านกลยุทธ์คอยใช้ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแมนแพดคอยสอยเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินจากระยะใกล้เผาขนใช้โดรนทันสมัยคอยทิ้งหัวรบระเบิดลงมาใส่รถถังรถหุ้มเกราะและทหารอิสราเอล มีการปล่อยโดรนพลีชีพพุ่งชนเป้าหมายทางทหารอย่างแม่นยำซึ่งทางกองทัพอิสราเอลยังไม่มีวิธีการรับมือที่ดีต่ออาวุธไฮเทคนี้การส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดและส่งกำลังภาคพื้นดินบุกฉนวนกาซาจึงเก่าไม่ถูกที่คันเพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือรูรั่วจำนวนมากตลอดแนวชายแดนถ้าอิสราเอลยังควบคุมไม่ได้ก็เหมือนหลังคารั่วเช็ดพื้นเท่าไหร่ก็ไม่แห้งหนทางจะชนะศึกครั้งนี้จึงมืดมนยังคงยืดเยื้อต่อไปแต่คงจะเป็นการสู้รบกันระหว่างอาคารต่ออาคารซึ่งยากมากเพราะฝ่ายฮามาสเตรียมการมาดีคนคิดแผนคราวนี้ให้ไม่ใช่คนธรรมดาต้องระดมหัวกะทิอย่างอิหร่านจึงสามารถทำได้ขนาดนี้และคงกำลังมอนิเตอร์อยู่ในเลบานอนแม้สหรัฐจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาอารักขาอิสราเอลและหวังยิงขีปนาวุธโจมตีทางทะเลแต่อาจต้องเสียใจที่สุดเพราะทางกองทัพฮามาสและฮิซบุลลอฮ์เองก็เตรียมโดรนรุ่นใหม่และขีปนาวุธร่อนระยะพิสัย 2,000 กิโลเมตรพร้อมกับเรือเร็วโจมตีที่อิหร่านสนับสนุนให้มาสามารถปล่อยขีปนาวุธร่อนฝนเหล็กหาใหญ่ไปต้อนรับเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐที่จะเป็นเป้านิ่งขนาดมหึมาอยู่กลางทะเลดัดหลังแสบซาอุแจ้งสหรัฐยกเลิกแผนฟื้นสัมพันธ์อิสราเอลทั้งหมดรัสเซียตัดผลิตน้ำมันบีบอเมริกาอยู่ได้แค่17วันจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพรัฐบาลอิสราเอลที่มีสหรัฐสนับสนุนให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มนักรบฮามาสที่มีพันธมิตรชาติอาหรับประกาศยืนเคียงข้างท่ามกลางกระแสอยากให้มีการเจรจายุติความขัดแย้งทั้งนี้ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการออกมาเปิดเผยท่าทีในการเจรจาและสถานการณ์ที่ควรติดตามผ่านการโพสต์ลง Blockdit ซึ่งมีเนื้อหาต่อเนื่องกันว่าตำรวจโลกตัวจริงออกมาไกล่เกลี่ยแล้วในการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มนักรบปาเลสไตน์จักรวรรดินิยมอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าพ่อประเทศที่ล่าอาณานิคมได้สนับสนุนให้รัฐบาลอิสราเอลก่อการร้ายที่เลบานอนก่อการร้ายที่ซีเรียและก่อการร้ายที่ปาเลสไตน์เป็นประจำโดยจักรวรรดินิยมอเมริกาสนับสนุนทั้งทางการเงินทั้งอาวุธทั้งทางการทูตเพื่อมิให้ชาติไหนๆแตะต้องอิสราเอลได้หลังจากอิสราเอลและกองทัพฮามาสปะทะกันมาได้ระยะหนึ่งจักรวรรดินิยมอเมริกาก็ส่งกองทัพเรือไปให้กำลังใจและช่วยเหลืออิสราเอลเพราะอิสราเอลได้มีการส่งกระสุนต่างๆไปช่วยยูเครนเป็นจำนวนมากอาวุธอาจไม่พอส่วนพระเอกของเรารัสเซียหลังจากดูสถานการณ์มาได้ระยะหนึ่งก็ได้มีการเสนอให้แยกอิสราเอลและปาเลสไตน์เป็น2รัฐโดยรัสเซียบอกว่าประเทศอื่นๆเช่นรัสเซียจีนรวมทั้งประเทศตะวันออกกลางต้องช่วยการผลักดันให้มีรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาเหมือนที่อิสราเอลมีจะได้ปักปันเขตแดนชัดเจนมิฉะนั้นแล้วรัฐบาลที่กระหายดินแดนประเทศอื่นอย่างอิสราเอลจะต้องหาทางรุกรานแผ่นดินปาเลสไตน์ไม่หยุดแนวทางนี้ถูกต้องที่สุดครับแต่จักรวรรดินิยมอเมริกาและรัฐบาลอิสราเอลที่ก่อการร้ายประเทศอื่นๆเป็นประจำจะยอมได้หรือไม่เท่านั้นเองผู้นำรัฐบาลก่อการร้ายอิสราเอลไม่ยอมรับแผนการเจรจาสันติแต่ไหนแต่ไรมา นายเนทันยาฮูคือผู้นำจอมกลับกลอกของรัฐบาลอิสราเอลและหัวรุนแรง เขาส่งทหารไปปฏิบัติการก่อการร้ายที่ซีเรียเป็นประจำ ส่งทหารไปหาทางรุกรานเลบานอนบ่อยครั้ง และส่งทหารไปรุกคืบหน้าไปยังดินแดนปาเลสไตน์หลายครั้ง ความเป็นนักการเมืองระดับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เนทันยาฮูทำให้เขารอดจากการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงและกลับมาเป็นนายกอิสราเอลได้อีกรอบ อุปสรรคยิ่งใหญ่ในการเจรจาสันติคือนายเนทันยาฮูที่อยากยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์ที่เหลือทั้งหมดและไล่ชาวปาเลสไตน์ให้ออกไปพ้นประเทศนอกจากนี้ดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการเผยแพร่ข้อมูลต่อมาโดยรายงานถึงความคืบหน้าในปาเลสไตน์ว่า 1. อิสราเอลใช้ความป่าเถื่อนตอบโต้โดยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มย่านชุมชนปาเลสไตน์เหมือนที่กองทัพยูเครนทำต่อประชาชนที่เข้าข้างรัสเซีย ส่วนกลุ่มติดอาวุธฮามาสถล่มที่มั่นทางทหารอิสราเอลเป็นหลัก 2. รัฐบาลอิสราเอลประกาศจะยึดพื้นที่ฉนวนกาซาของปาเลสไตน์ทั้งหมดและจะตัดขาดอาหารไฟฟ้าและพลังงานของชาวปาเลสไตน์ที่ใช้อยู่ทั้งหมด 3. ซาอุแจ้งไปทางรัฐบาลอเมริกาว่าขอยกเลิกแผนการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับอิสราเอลทั้งหมด 4. รัฐบาลอิรักและอิหร่านเรียกร้องให้ OIC จัดการประชุมและช่วยเหลือปาเลสไตน์ 5. รัสเซียและซาอุกำลังเจรจาเพื่อตัดปริมาณการผลิตน้ำมันลง ขณะนี้ปริมาณน้ำมันสำรองของประเทศอเมริกาหากไม่มีน้ำมันที่อื่นมาป้อนจะสามารถใช้ได้แค่ 17 วันเท่านั้น